วันนี้นะครับแวะมาปั๊มแก๊สกังหันลมสมุทรสงครามนะครับแถวแม่กลองนะครับมาหาพี่ไผ่บอกมีร้านแนะนำใช่ไหมครับ
ค่ะ จะมาแม่กลองก็ต้องทานปลาทูนะคะ แต่ร้านนี้จะอยู่ไกลหน่อยนะคะ ชื่อร้านปลาทูรวย
โอ้เมนูเป็นไงฮะ
ปลาทูล้วนๆเลยค่ะ
อุ้ยน่าสนใจครับอยู่ที่ไหนครับ
อ่า หัวหินนะคะ
โอ้ไกลหน่อยแต่ว่าเราไปแน่นอนครับเดี๋ยวแวะไปชิมกันดูวันนี้ก็เลยมี หนึ่งพัน บาทจากเวิร์กแก๊สมามอบให้ด้วยนะคร
ขอบัคุณค่ะ
บ ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิร์กแก๊ส จ้าเอ๋สวัสดีพี่อ๋อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคำถามแรกเมื่อกี้บอกคนดูทำไมพี่ใช้ลอลิงไม่ใช้รอเรือ
สวัสดีค่ะ อ๋อใช้เพื่อต้องการเคล็ดลับ <laughs> เคล็ดเผื่อได้มีเงินล้านกับเขาบ้าง
อ๋อแก้เคล็ด จะได้มีเงินล้านล้านไปเลยมียัง
ค่ะค่ะ ยังไม่มีเลย
แน่นแน่แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงได้มาจับพลัดจับผลูมาขายปลาทู
<laughs> ก็เรามีผลิตผลิตภัณฑ์อยู่ในบ้าน
อ๋อ
แม่เขานึ่งปลาทูส่งตลาดแล้วก็เลยว่าปิดเทอมไม่รู้ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรก็เลยลองมาทำขายหน้าบ้านดู
อ๋อ มีอะไรบ้างลองไล่ๆให้ฟังหน่อยครับ
ก็มีแกงส้มแกงส้มพริกนกปลาทูต้มหวานชูช
ครับ คีรับ
ต้มยำปลาทูราดพริก
อือฮึ ราดพริก
สามรส
สามรส
น้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาทูปลาร้า
แล้วยังขายปลาทูสดกลับบ้านได้ไหม
ขายปลานึ่งค่ะปลานึ่งสดปลานึ่งที่นึ่งเสร็จแล้วค่ะใช่ค่ะ
เป็นอย่างนี้ใช่ไหม มาที่หัวหินแล้วเนี่ยอยากจะนำเสนอเมนูอะไรให้คนกรุงเทพเผื่อแวะมาทานบ้างครับ
แกงส้มพริกนก
แกงส้มพริกนก
แล้วก็ไข่เจียวปลาทู
โอ้ยน่ากิน
ค่ะส้มตำปลาทูทอด
ส้มตำปลาทูทอดโอ้ยน่ากิน
ค่ะเพิ่งเป็นเมนูใหม่เพราะว่า
ครับ
เราเพิ่งจะทำ
ฮะ
ก็กระแสตอบรับดี
อันนี้เมนูใหม่เลยใช่ไหม
ค่ะ
ราคาเมนูหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณหกสิบบาทสูงสุดนะคะ
หกสิบบาท ร้านนี้อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่หัวหินซอยห้าสิบห้า
หัวหินซอยห้าสิบห้าเข้ามาก็เจอเลยอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ จะอยู่ อยู่กลางซอยเลยทางลงสะพานปลาค่ะหาง่าย
นะฮะอยู่กลางซอยเลย หาง่ายนะครับพี่อ๋อยบอกว่ามีประมาณยี่สิบกว่าอย่างนะครับผมขอไปแค่สามอย่างนี่แกมาให้หกอย่างเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเมนูใหม่นี่เขาเรียกว่าแกงพริกนกปลาทูนี่เห็นไหมแกงส้มพริกนกโอ้โหนี่หอมมากอันนี้ก็เป็นไข่เจียวปลาทูเขาบอกไม่มีวันหดนี่กรอบตลอดส้มตำปลาทูทอดอันนี้ก็ปลาทูทอดเหมือนแดดเดียวเลยกรอบทั้งตัวและนี่ครับแก้มปลาทูอันนี้โอ้โหน่าจะอร่อยแล้วก็น้ำพริกปลาทูแต่ไม่ใช่น้ำพริกกะปินะครับเป็นน้ำพริกปลาทูเลยผมขอลองนี่ก่อนอันนี้ถ้าไม่ใช่ร้านปลาทูจริงๆเนี่ยหายากเพราะว่าตัวหนึ่งมีอยู่สองแก้มอืมอร่อยอันนี้เป็นแกงส้มพริกนกถ้าจะเผ็ดนะตื่นกินแล้วตื่นเลยรสชาติแบบจี๊ดจ๊าดมากส่วนอันนี้เป็นไข่เจียวปลาทูเราอาจจะเคยกินแต่ไข่เจียวปูใช่ไหมนี่ฮะเป็นเนื้อปลาทูปนอยู่เค็มๆมันๆนี่น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกปลาทูแท้ๆปลาทูทอดครับโอ้โหกรอบมากแค่ช้อนลงไปฟาดฟันนี่ก็กรอบกรอบๆเลยลืมบอกคุณผู้ชมไปว่าเวลาทานปลาก็อย่าให้พูดนะเดี๋ยวก้างจะติดคอแล้วก็บอกกินปลาทูเนี่ยความจำจะดีมากกินอะไรไปบ้างแล้วอะ
ค่ะ
อันนี้เมนูใหม่ส้มตำปลาทูทอดคือออกแนวแนวปลาดุกฟูนะแต่ว่ามันเป็นปลาทูไง วันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับพร้อมเวิลด์แก๊สมอบให้หนึ่งตัวแล้วก็ยังมีแก๊สบรรจุสิบห้ากิโลหนึ่งถังจากเวิลด์แก๊สมอบให้ทอดปลาทูอร่อยอร่อยด้วยนะครับ